โอ้ยพี่น้องนี่ ป่าบู
นี่
อุ้ยสองสองโอ้ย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 ไปแล้วไปแล้วโอ้ปลาข้อ
สองตัวสองตัว สองตัว ปลาข้อบา
ปอเด็พี่น้องนี่ นี่นี่ โอ้ยโจ้โจ้ มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจู้จู้นี่ ปลาหมูอีกแล้วนี่ มาแล้วพี่น้อง ปลาแกงง่ายนี่ โอ้ย โอ้โธ่ โอ้ยถืออีกแล้วทุกคนเลย มานี่แล้วเดี๋ยวเราเปิดตัวนี้ก่อน นี่ทุกคน ปลากินหญ้าตัวนี้ ทักทายสบายดียามมื้อเช้าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้บ้าวตันว่าสิพาทุกคนไปยามมองหรือว่ายามตะข่าย ดักปลาแต่เช้าๆมื้อนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้ใส่มองไว้ไปเบิ่งกันว่าสิได้สิหมานบ่เนาะหมานบ่ ปลาแกงวะ โอ้เป็นเริ่มหมานบ่มื้อนี้ ได้หลายอยู่วะ
บ่ได้ละมื้อนี้นะน้อยเดียว
เออ ไป โอ้ก็พอได้แรงอยู่เนาะ หลายคนได้คืนถึงเนาะ เอาทุกคนในวันนี้เราสิมาหยามมองมันนะ ตะข่ายนี่เป็นตะข่ายมอง8 เซน ฤดูนี้ น้ำมาหลายหลายนะฤดูนี้นะ โอ้ยพี่น้องนี่ ป่าบู
นี่
อุ้ยสองสองโอ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว
สองตัวสองตัว สองตัว
นี่เบิ้งเบิ้งคักเบิ้งคักนี่ โอ้ยนี่ปลาบู ปลาบูเขาเนาะสองตัวเลย ใส่ใหญ่ใส่ใหญ่ โอ้ปลาข้อ
ปลาข้อบา
ปอดิพี่น้องนี่ ปลาข้อปลานี่ คักแท้เดี๋ยวนี้นะ ดีได้ปลาคอใส่ใหญ่ มาแล้วมาแล้ว ติดเดียนติดกันเลยเนาะ ถึกเดียนเลย โอ้มานมานมานพี่น้องให้มองไม่มองไม่นี่ สามตัวเรียนเลย นี่เนาะพี่น้องเนาะปลาคอใหญ่ครับ ผมด้วยปลาบู มานอยู่มานอยู่ นี่ปลาบูนี่ อีกตัวหนึ่งนี่ นี่
น้อยหน่อยหนึ่งตัวหนึ่ง
ใส่ใหญ่อยู่ในตัวนี้เนาะ ปลาบูใหญ่ เอายามโต้มาดิ มันลุ้นนำกันอีกทุกคนเลยได้ปะ นี่บรรยากาศยามช่วงเช้าเนาะ หลายๆคนก็มายาม เบ็ดยามมองแต่เช้าๆแล้วมื้อนี้ มานบ่ ได้บ่เด็ด ได้บ่ บ่ได้เลย
ได้
อ้าว
สามตัวน่ะ
<laughs> ตีปะ
ก็ซื้อหน้า
อ๋อประมาณนั้นเนาะ
มีป่า
นี่ ก็ยังบ่ได้ปานใดโอ้
โอ้ตายน้ำ
<laughs> ว่าน้ำ
ตีวะ
<laughs> บ่เสื้อไว้อยู่น้ำเทินนู้น เดี๋ยวเราสิเสื้อไว้ว่าหั่น เสื้อแต่มองเวียดแล้วมองไทยบ่ได้เสื้อวะ
น้องไทยแหละนี่นะ
เออ
ว่างนี่จะตั้งแห้งได้
บ่ทันได้เนาะ เหือจักไหลไปกันเลยว่าหรือว่าคนเอาไปบ่ฮู้เลย
โอ้ได้
หรือว่าอันตอนลงกาเห็นให้มันจมอยู่พื้นเลยวะ
เฮืออันเลยวะ
เหือเบาๆน้อยๆนะ
อันเอ็มเฮอเจ้านะ
แม่น
และตอนเจ้าเมื่อสิเห็นจอดอยู่ตานี่ว่า
จังว่าเห็นมื้อวานนี่ก็เห็นอยู่นะ
โอ้คนอัปปะบ่นะ
จังว่า เอาสิยามเบิ่งตอนใหม่แล้วทุกคน ว่าสิหมานบ่เนาะ ตัวนี้เป็นสายน้ำยวงได้ อ้าวมาแล้วทุกคนเลย ปลาหมูน้อยหน่อยนะ มองนี่ใหญ่กว่าป่าได้ปกติป่านี่ประมาณมองอยู่ 4-5 เซนนะทุกคน เห็นปลาหมูเนาะ ปลาน้อย อุ้ย เอาแล้ว มาแน่แล้วพี่น้อง ปลาหมูอีกแล้วนะตัวนี้ สามตัวแล้วบัดนี้ เอามานี่แล้วทุกคนนี่ ตัวที่สี่แล้วเลยนะ ถือว่าเป็นมองตอนที่สองของเขาเนาะ ก็พอได้อยู่สี่ตัวแล้วทุกคน สรุปแล้วตอนนี้ได้มาอยู่ สี่ตัวเนาะทุกคน นี้ทางบ้านเบาตันเอิ้นว่าปลาหมูเนาะ แต่ว่าหลายบ่อนทางน้ำพองก็เจอเนาะปลาแกงว่าซั่นเลย อ้าวยามอีกยังอีกประมาณอยู่5-6ตอนพอได้มองเบาตันใส่เนาะ นี่บรรยากาศยามมื้อเช้า คนก็สิมายามมองหลายหลายเลยทุกคน ตัวนี้เป็นตอนที่3บัดนี้ ตัวนี้เป็นมองเวียดนะทุกคน นี่เลยเป็นตะข่ายเวียดนามนะ หรือว่ายังบ่มาเด้อทุกคนตอนนี้ มาทุกคนมายามตอนที่5นำกันมาดิ คันได้ในกระโตประมาณอยู่ 4-5 โลขึ้นไปนะตัวนี้เป็นมองใหญ่นะมอง14อู้ของแล้ว ตอนมองใหญ่ครับก็ยังประมาณจ้าโตเนาะทุกคน นี่อันนี้ตะไคร้เวียดนามเราอยู่นี่ทุกคน ตอนที่5แล้วนะตอนนี้ น้ำแห้งปะมองเด้อนี่พี่ เอาแล้วทุกคนในตอนนี้ ถึกปลาในน้อยนะนี่ นี่ โอ้โจ้โจ้ เบิ่งแต่มันพันมองนี่แหละโอ้โห พันไทยพันว่าเนาะ มาอยู่ตอนนี้มาอยู่ นี่นะทุกคนเนาะ นี่คือป่าในน้อยนะ อึ๊บทึ่ง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจู้นี่ ปลาหมูอีกแล้วนี่ ได้เรื่องได้เรื่อง สองตัวแล้วนะตอนนี้ นี่ ใส่งามๆเนาะ สรุปแล้วตอนวางยานี่ได้มาสองตัวเนาะทุกคนเนาะ ก็คือปลาในน้อยตัวนึงแล้วก็ปลาหมูตัวนึง เอาต่ออีกตัวนึงเลยเอาใส่ไปยันอีกเนาะติดๆกันเลย โอ้มาแล้วพี่น้อง ปลาแกงง่ายนี่ โอ้ยปลานี้จังเห็นปลาแกงโอ้ยปลาแกงบ่ โอ้ปลากินหญ้าพี่น้องเอ้ยอ๋อตัวนี้ ใส่งามๆได้นี่ นี่เป็นปลากินหญ้านะทุกคน โอ้ย โอ้โธ่ เรื่องได้เรื่องได้เรื่องนี่ ปลานี่ไซส์ใหญ่นี่ก็มีฮอต6-7 โลได้ทุกคน นี่ทุกคน ปลากินหญ้าตัวนี้ โอ้จูจู นี่อันนี้ปลาหมูทุกคนนี่ ปลาหมูหรือปลาแกงเนาะ ใส่งามๆเลยนี่ ถือว่าหมานอยู่ ใส่งามๆจังสิ ปลานี่แซ่บเลยทุกคนเนื้อมัน ผู้เฒ่านี่เขามักเอ้ยคือแม่เฒ่าเขานี่มักแท้มักว่าปลา นี่ อีกตัวนึงเนาะทุกคน นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ ผลงานการยามองยามมื้อเช้าเฮาก็คือได้มา ประมาณอยู่10 ปลายตัว คือจะได้ประมาณอยู่โลปลายนี่แหละเนาะ ถ้าเบิ่งยามมื้อแลงนะเราจะไปยามใหม่